อาการนี้ก็คืออาการของทีวี LG นะครับ ภาพมันหยักๆนะครับภาพมันหยักแล้วก็รบกวนสายตาด้วยนะครับ ภาพออกมาได้นะครับ แต่ว่าภาพมันหยักนะครับนะ ตอนนี้ก็จะทำการซ่อมอาการภาพหยักต่อเนื่อง ซึ่งทีวีเครื่องนี้มันก็มีอาการ <laughs> นะครับ เป็นอาการเปิดไม่ติดมานะครับ ทีนี้มันมีอาการภาพหยักแบบนี้ครับ ก็คงจะต้องดูต่อไป นะครับ การภาพหยักนะครับ ซึ่งมันเป็น ทีวี LG 29 นิ้วนะครับ ภาพมันก็จางมากแล้วนะครับ จอมันเสื่อมนะครับนี่นะ สู้แสงไม่ก็ได้เลยนี่นะภาพจางมากเลยนะครับ ไม่คมชัดนั่นนี่นะตรงนี้ แล้วก็มีอาการภาพหยักๆแบบนี้ มันเป็นที่ C นะครับ C filter มันเสื่อมนะนี่นะ ครับนี่เห็นไหมนี่ภาพมันหยักๆในตัวหนังสือนี่เห็นไหมครับ มองแล้วมันไม่ได้การนะ ของเพื่อนๆว่าจะเป็นเหมือนกันนะครับนะ เพื่อนกำลังซ่อมอยู่ก็เป็น ถ้าเป็นแบบนี้เราก็มาซ่อมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นนะดูรุ่น นี่นะครับ รุ่นผมแกะฝาหลังออกมาแล้วมาไว้ในป่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ 29FS2BL นี่นะ นี่คือรุ่นนะครับนะรุ่น ก็ถือว่าเครื่องรุ่นนี้นี่เป็นอาการที่ เป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ได้ซ่อมด้วย เพราะว่ามันเสียมาก็ หลากหลายอาการแล้วนะครับนะ หนึ่งครับเครื่องใช้เยอะมีใช้เยอะแล้วก็มีโอกาสได้ซ่อมเยอะนะครับ แล้วก็เครื่องอยู่ในสภาพเก่าอาการมันก็เป็นแปลกๆไป แล้วแต่ว่าเครื่องไหนมันจะถึง อาการไหนก่อนนะครับนะภาพหยักภาพหยิกอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นที่ C เสื่อมนะครับ ลักษณะของ C เสื่อมน่าจะเป็นตัวนี้เปล่านะครับ C402 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะเพื่อน C402 อาการภาพหยักภาพหยิกมันจะหายไปหรือเปล่าครับ ฮะ คือเก่า เพิ่มเติมถึงหัวล้านขึ้นนี่แหละ เฮ้ย มาส่งเคอรี่ก็อยากถามเฮาได้ยัง เฮ้ย <laughs> นี่ครับ มันเป็น C ที่อยู่เนี่ยนะเพื่อนนะ นี่ C402 เนี่ย มันเป็น C filter ไฟมาเลี้ยงฮอไดเนี่ย ตัวนี้นะ ถ้าภาพหยักเพื่อนก็ลองมาเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ นี่ 4.7 ไมโคร 50 โวลต์นี่นะครับ แล้วมันไฟตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟที่มาจากไอ เดี๋ยวเราลองมาลองไล่ๆดู ปากกาเคมีก็หายไปแล้วล่ะ โอ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดูกันดีกว่านะครับ ภาพหยักภาพหยิกเปลี่ยน C ตัวนี้นะครับนะ นี่นะ 4.7 ไมโคร 50 โวลต์นี่นะ ตำแหน่ง 402 อยู่ใกล้ๆใกล้ๆฮอไดนะครับ อาการภาพหยิกภาพหยัก มันน่าจะหายไปนะตัวนี้นะ ผมเห็นในคอมเมนต์อยู่เพื่อนถามมามันเป็นภาพหยิกอะไรเนี่ย นะครับผมก็จำตำแหน่งมันไม่ได้ พอดีมีเครื่องนี้ นะครับมาผมก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่า ตำแหน่ง C402 4.7 ไมโคร นะครับหามาเปลี่ยนก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับไอ้ทีวี LG เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรสวิตช์นะครับสวิตช์ขางอนะครับที่มีปัญหาด้วยนะเพื่อนนะ เผื่อเพื่อนซ่อมนะเพื่อนก็คงจะได้เปลี่ยนพวกสวิตช์ด้วย เพราะสวิตช์มันค่อนข้างที่จะ มีปัญหาบ่อยเหมือนกันนะครับได้หลายเครื่องก็ที่เข้ามาซ่อมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนสวิตช์เหมือนกันนะครับ เพื่อนต้องมีไว้ด้วยนะครับนะ ประจำร้านไว้สวิตช์ขางอนะ ตัวนี้มันเป็น CW62 นะครับนะ แท่นมันนะครับนะนี่มันจะเขียนบอกตรงนี้ไง เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ผมลืมวัดไฟนะ ลืมวัดไฟมาเล่าสู่เพื่อนฟังเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูภาพกันดีกว่าเนาะ ว่ามันจะหยิกไม่หยิกยังไงนะทีนี้นะ อันนี้ส่วนของ พวกแจ็คต่างๆนี่ถ้ายังไม่เสียบเลยมันจะเป็นยังไงนะครับ เอาแค่นี้ก่อนก็น่าจะได้นะครับนะ ลองได้แล้ว ผมทำมาหลายอาการเหมือนกันในเครื่องนี้ ก็เลยมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ นี่มาดูกันทีนี้มันจะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยนะแต่ว่าแต่เก่านี่ผมเคยเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยมันหายนะครับ เดี๋ยวลองมาเล่าให้เพื่อนฟังนั่นแหละ เป็นรุ่นสลิมนะครับจอสลิมนี่ครับ จอค่อนข้างเสื่อมแล้วนะครับนะ <laughs> มันค่อนข้างเสื่อมแล้ว เนี่ยหน้าตาเครื่องก็เป็นแบบนี้แหละอะไรรู้สึกว่ามันจะร้อนแล้วมันก็เสื่อมแล้วล่ะ เยอะเหมือนกันพวกซีพวกอะไรพวกนี้ลืมโลออกนะ มันหายแล้วเนี่ยเห็นไหมหายแล้วนะเดี๋ยว ตัวนี้จอ29นิ้วนะครับ โอ้ นี่มันหายแล้วเนี่ยเห็นไหมหายแล้วเนี่ย มันหายไหม เห็นไหมครับ <laughs> มันก็หายแล้วภาพหยิกหยิกหยักหยักก็หายแล้วนะครับเห็นไหมเห็นไหม เยี่ยมไหมครับ นะครับ นี่เลย บางทีบางครั้งอะไรตัวที่มันเล็กๆแบบนี้ อยู่ไหนล่ะมือเนี่ยนะครับมันก็สร้างปัญหาใหญ่ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วทีนี้ ไอ้จอสลิมนี่มันก็ค่อนข้างเสื่อมแล้วเนี่ยภาพมันก็จางๆแล้วนี่นะเห็นไหมเนี่ย ภาพมันจางแล้วนี่นะ ครับอย่าลืมนะครับตำแหน่ง402อาการภาพหยิกภาพหยักนะครับ นะ เพื่อนก็อย่าลืมเปลี่ยนนะครับเป็นแบบนั้นเด้อ ทีนี้ผมก็คงจะต้องไปทำ สิ่งอื่นต่อไปนะครับ ทีนี้ โอ้มันยังเหลืออาการอีกเยอะเลย นะครับ เพื่อนๆก็ ทักทายเข้ามานะครับทักทายเข้ามา เพื่อนก็ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถึงเขาครับ <laughs> ผมก็คงจะต้องไปประกอบต่อไปครับเพื่อนถึงเขา เริ่มเพียงถึงเขา เอาก็จบวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาครับไม่มีอะไรจะพูดมากมายแล้ววันนี้ มาเล่าสู่ฟังแค่นี้แหละ ภาพหยิกภาพหยัก เปลี่ยนแจ็คมันเด้อโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตีมัน โอ้แจ็คเอาไปเลย เขาไม่น้องจำเจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่หยิกแล้วไปแล้วครับ